สวัสดีครับ ผมนายอธิวัฒน์สุทธิชัยนะครับ วันนี้เราจะมาต่อวงจรควบคุมมอเตอร์โดยใช้ IC L293D นะครับ บนโปรแกรม Tinkercad นะครับ อันดับแรกเราเข้าไป Tinkercad ก่อนครับ อันแรกแล้วก็สมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาจะเป็นหน้านี้นะครับ พอเราสมัครหรือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาตรงนี้ครับ สร้าง แล้วก็มันจะมีออกแบบ 3 มิติ วงจรไฟฟ้า แล้วก็ที่เราจะใช้ก็คือวงจรไฟฟ้านะครับ ของเราจะทำวงจรตามนี้เลยนะครับ ตามลายนี้เลยครับ แต่ว่าของเราก็คือจะใช้เป็นมอเตอร์ 1 ตัวครับ ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะต่อตามนี้เลยครับ อันดับแรกเราต้องเอา power supply 5 โวลต์มาก่อนครับ หา power supply เข้าไปทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเราต้องเอา power supply แล้วจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ นี่ครับ power supply อันที่สองนะครับ เป็นบอร์ดนะครับ แผงวงจร นี่ครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ อันที่สองก็คือ IC ที่เราจะเอามาควบคุมมอเตอร์นะครับ IC ที่เราใช้ก็คือ L23 เอ้ย ขออภัยครับ L293D นะครับ ตัวนี้ครับ เข้ามาเลยครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ ขาดอะไรอีก ขาดมอเตอร์ครับ เราจะใช้เป็นมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นกระแสตรงมอเตอร์ตัวเดียวครับ กระแส DC ครับ อันดับแรกเราแหล่งจ่ายมาก่อนเลยครับ แหล่งจ่ายเราจะใช้เป็นสีแดงนะครับ เพราะเป็นขั้วบวกครับ อันนี้คือขั้วลบนะครับ ขั้วลบเราจะใช้เป็นสีดำนะครับ ตามวงจรที่อาจารย์ให้มาก็คือ เราจะจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับ หรือมาตรงนี้ก็ได้ครับ 12 โวลต์ DC หรือว่า 5 โวลต์ก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นสีแดง เพราะว่าเป็นไฟตัวนี้นะครับ อันดับแรก 1 จะมาขา 16 ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันที่สองก็คือ Input ตัวที่ 1 นะครับ เราก็จะเอาไฟเข้า Input ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น output ตัวที่ 1 นะครับ เราจะมาต่อขั้วบวกของมอเตอร์นะครับ ขั้วบวกมอเตอร์จะใช้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อันที่ 4 กับ 5 เป็นสายกาวนะครับ เราเชื่อมต่อกันได้เลยครับ สายกาวจะใช้เป็นสีดำนะครับ สายกาว แล้วก็ต่อเข้ากาวได้เลยครับ สายกาวเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมีขาที่ 6 นะครับ จะต่อเข้าขั้วลบของมอเตอร์ครับ ขั้วลบของมอเตอร์ก็จะใช้เป็นสีดำเหมือนกันครับ ขออภัยครับ นี่ครับ พอต่อเข้าขั้วลบเสร็จขั้วลบเสร็จ ก็มาฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้าเหมือนกันนะครับ แต่ input 2 เราไม่ต้องต่อนะครับ เพราะว่าเราใช้แค่ input เดียวครับ เป็นตัวนี้ จ่ายไฟเข้า ตรงนี้ จ่ายไฟเข้าจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เราจะมาฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือเราเชื่อมไว้ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ของเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าของเราใช้มอเตอร์ตัวเดียวครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ เราจะไม่ใช้ เราจะข้ามมาตรงนี้มาขา 16 มาขา 9 เลยนะครับ เป็นไฟขา 16 มาขา 9 เลยนี่ครับ แล้วก็ขา 16 มาขา 9 เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมีสายกาว2 14 ขา 14 กับขา 12 นะครับ ขา 14 ขา 12 นี่สายกาว 2 เส้น สายกาวจะใช้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีดำเราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อให้สายไม่ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราต่อเสร็จปุ๊บ อ๋อ เรายังไม่ได้เอาแหล่งจ่ายเข้าตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีไฟไปเลี้ยง ตัวนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ จัดสายให้เราเข้าใจง่าย ถ้าเราทำวงจรไม่ครบตัว IC มันจะระเบิดนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ ถ้าวงจรครบมันจะหมุนแบบนี้ครับ อันนี้คือมอเตอร์หมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ มอเตอร์จะหมุน ของผมเป็นแหล่งจ่าย 5 โวลต์นะครับ มอเตอร์จะหมุนอยู่ที่ 9,393 นะครับ ก็คือนาทีต่อรอบนะครับอ๋อขออภัยครับ นาทีต่อวินาทีนะครับ รอบต่อวินาทีนะครับ ถ้าเราจะให้มอเตอร์หมุนกลับทวนเข็มนาฬิกานะครับ หรือตอนนี้มันเป็นตามเข็มนาฬิกาอยู่นะครับ เราก็หยุด แล้วก็สลับขาขั้วบวกกับขั้วลบ อันนี้คือ input 2 สลับกันนะครับ input 1 input 2 อะสลับกันนะครับ ตอนนี้บวกอยู่เป็นบวกเป็น input 1 นะครับ เราจะเอาบวกมาเป็น input 2 นะครับ สีแดง บวกมา input 2 แล้วก็นี้ใส่ลบจะมาเป็น input 1 นะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็เริ่มจำลองได้เลย นี่ครับ มอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเราสลับขั้วบวกหรือขั้วลบ เรามอเตอร์ของเราอะจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขอบคุณครับ